สวัสดีครับ ผมก๊อฟ ธนาวุฒิ ท่วมประจักษ์ บัณฑิตสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ ปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Application Developer ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ผู้ให้บริการด้าน Data Center แห่งประเทศไทยครับ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์จะเรียนทุกแง่มุมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ ไล่ตั้งแต่การเขียนโปรแกรมด้วยภาษาต่างๆ ไปจนถึงการเรียนฮาร์ดแวร์ เพื่อทำความเข้าใจว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานยังไง และยังมีความรู้เฉพาะด้านอย่างเช่น เอ ไอ Cyber Security Cloud Computing Software Testing Embedded System หรือ Data Engineer ครับ ความประทับใจที่ผมมีต่อมหาวิทยาลัย ข้อนี้น่ะใช้เวลาคิดมาสักระยะหนึ่ง แต่ก็ได้คำตอบมาแล้วครับ ก็คือมิตรภาพจากเพื่อนๆครับ ตั้งแต่เรียนที่นี่มาเนี่ย เพื่อนนั้นเปรียบเหมือนครอบครัวแห่งที่สองที่คอยเปิดโลกใหม่ๆ เปิดมุมมองใหม่ ในช่วงเวลาที่ลำบากเนี่ย ทุกคนก็คอย support และผลักดันกันและกัน จนทำให้ทุกคนนั้นเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นได้ครับ ถ้าเอาในเฉพาะเรื่องเรียนที่นี่อะครับ ผมเนี่ยจะมี mindset คือเรียนเพื่อตัวเองครับ ผมเชื่อว่าการเรียนอย่างมีความสุขเนี่ยคือการเรียนด้วยใจรัก เรียนเพื่อเติมเต็มศักยภาพตัวเอง และเรียนเพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นครับ ผมขอส่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ การเรียนที่นี่อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดในทุกด้าน บางครั้งก็อาจจะเจอความสำเร็จหรือความล้มเหลว แต่อยากให้คิดเสมอว่าทั้งสองสิ่งนี้เป็นบทเรียนที่มีค่า อนุญาตให้ตัวเองผิดพลาดได้นะครับ เพราะเราทุกคนนั้นเป็นมนุษย์ มีทั้งความสามารถและข้อจำกัด สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอ่ะไม่เคยผิดพลาดอะไรเลย แต่เป็นการเรียนรู้จากมันและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญ อย่าลืมสร้างสมดุลในชีวิตนะครับ อย่าจมอยู่กับการเรียนหรือการแข่งขันมากไปจนละเลยความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ช่วงเวลาเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่ช่วงที่เราจะมาเรียนเพื่อเก็บเกี่ยวความรู้อย่างเดียว แต่เป็นช่วงที่เราจะเรียนรู้จากประสบการณ์การเรียน การเข้าสังคม การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นครับ ขอเริ่มจากขอบคุณมหาวิทยาลัยครับที่สร้างสภาพแวดล้อมดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน บรรยากาศการเรียนที่ดี หรือธรรมชาติ ขอบคุณเพื่อนพี่น้องและครอบครัวที่ support ผมในเรื่องต่างๆ ไม่ใช่แต่เรื่องเรียนแต่รวมถึงการใช้ชีวิต ขอบคุณทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นทุนเรียนดีหรือทุนกยศที่ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเรียน ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ ที่เป็นแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้ผมอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และสุดท้าย ขอบคุณตัวเองครับที่ ยังมีกำลังใจ ไม่ยอมแพ้ และสามารถนำพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณครับ